สวัสดีครับเพื่อน ยุทธนานะครับผม ยุทธนาเจริญยนต์ ห่างหายไปนานครับเพื่อนๆเคยเห็นเคยสัมผัสไหมครับ เนี่ยยุทธนาครับ ผมเคยเจอนานครับหายไปนานครับนี่กลับมาแล้วนะครับทุกคน ยุทธนาเจริญครับ หายไปนานครับเพื่อนๆกลับมาอีกแล้วครับ ในโฉมใหม่นะครับผม รีวิวหน่อยครับ <laughs> หายไปนานเลยนะครับ <laughs> โบ2ตัวครับทุกคน มาพร้อมกับช่วงล่างแมงป่องนะครับ มอเตอร์ไอกินวะเนี่ยครับ ปั๊มอะไรครับพี่ ปั๊มของ อิตัน23อิตัน23ตัวบนตัวล่างเลยครับผม ใหม่เลยไหมครับพี่ อ๋อเก่าญี่ปุ่นครับตัว แต่ ก้อนแมงป่องนะครับ อิตันนะครับผม ฝนตกก็แฉะหน่อยนะครับเพื่อนๆ <laughs> หายไปนานครับยุทธนา โอเคครับผมก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับยุทธนานะครับ ก็ดูไปทีละอูนะครับเพื่อนๆ